กลับมาเด้อครับ ตำป่าตำใจใดๆ ร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิม ยายไล ยายไลเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ซื้อไว้แต่โดนๆ แล้วพี่น้อง แต่เช้าๆ แต่เช้าพากันกิน เฮ็ดอวกยวกยวกอยู่ครับพี่น้อง มาเด้อครับ มาเด้อ เนาะครับเนาะ มา มา ฝนตกรินปกแปกปกแปกอยู่ครับ พี่น้องเห็นบักบวบบ่ นั่นมีน้ำยางอยู่เด้ เบิ่งตรงนี้เห็นบ่ ทางเพิ่น นี่พาเบิ่งอยู่ดอกครับ หลาย หน่วยหลายละ ตำโดนก็ยังแซ่บคือเก่าพี่น้อง สูตรยายไลลาวสิใส่อันน้ำยาข้าวปุ้นไปนำนะครับ มันมีความนัว ว่าแฮง ผักกาดคือเก่า ผักแก้มผักกาดคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ลาวคือสิหนักเค็มแหน่อยู่ครับ เป็นทรงเค็มๆ พี่น้อง ผักบัวปองแปงใหญ่บ่ทัน งูเงี้ยวนะ ใหญ่บ่ทันเนาะครับ บ่ได้เก็บซ้ำมื้อนี้ สวยแบบ โหระพา โหระพา ของที่มีในสวนนะครับ เก็บมากินด้วยกันเนาะ ใหญ่บ่ทันคือกัน มาลากิน อันนี้ก็สิปงบ่ทันคือกันเนาะครับ ดอกดิน อากาศแบบว่าเฮ็ดเวียกยากๆ เนาะครับ แต่นอนอาบดีคือหยัง พี่น้อง เบิ่ง แขนข่อยกับหน้าคือคนละสีครับ ตากแดดหลาย ก็คือพี่น้อง เป็นตาขายกินไปเลยเนาะ เป็นดราม่าขี้นก ไงบ้าง มาเกิดตำเนี่ย กินบ่เบื่อ บ่เบื่อนะครับ กินได้ซุมื้อ สั่งเพิ่นบ่เผ็ดแฮง เอาเผ็ดแบบกลางๆ เผ็ดแฮงหลายแสบท้องพี่น้อง กินเผ็ดซุมื้อโลด แซ่บเผ็ด ชาเขียวชาใจเขาเจ้ารถมาแข่ง <coughs> แล่นขายมาพี่น้อง คนเยอะบ้านน้อง ตกสองรอบแล้วมื้อนี้ พายุเข้าพี่น้อง ปีนี้ฝนบ้านเฮาดี ฝนดีกันแท้ขาดเลยปีนี้ หลายมื้อแล้วพี่น้องบ่ได้ออกไปเบิ่งข้าว อิ่มน้ำอยู่พี่น้อง น่าสิกินบ่เบิดดอกเนี่ย บ่ได้ไปหาเห็ดอีกมาฝนตก เห็ดมันออกดี พี่น้อง มันได้หน่อยอ่อนๆ เด้อ หน่อยกำลังอ่อนๆ ผักขา กลาง จั่งใด๋สิงดกะงดบ่ได้ ส้มตำ หรือสร้างบวมโซเดียมอันนี้ครับ มันเผ็ดอันโหระพา กินนะครับพี่น้อง ฝนตกริน ปกแปกปกแปก จั่งใดก็ฝากรับชม ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คือเก่าคือเดิมนี่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ